ตอนนี้อยู่กับรายการ AboutGames อยู่กับผม DJCG CannonZ จาก Aqualize Wall และพิธีกรอีก 2 คนที่จะมาสับเปลี่ยนกัน และตอนนี้กำลังจะมาสัมภาษณ์ใครเราไปดูกันเลย
You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ GunNerism นะครับผมเป็นหนึ่งในไอดอลของผมนะครับผม
วู
วันนี้
้
นะฮะ
เราไปจับเขามาสัมภาษณ์ลากตัวเขามา
<laughs> ถึงกับขั้นจับ
โอ้โห
ครับผม
ครับ
แนะนำตัวชื่อเล่นแล้วก็ชื่อ channel กันอีกทีหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อกันนะครับ เดี๋ยวมาจาก channel GunNerism ครับวู้ตบมือครับ เย้ครับขนหน้ามาประมาณ30ลาย
ผมขอ
เปิดตัวยิ่งใหญ่
ใช่
สุดยอดเลย เอ้ยอยากได้เสียงพูอะ ไม่มีเอฟเฟกต์
ฮะ
เงอ
<laughs> ผมขอถามว่าที่มาของชื่อ channel ว่า GunNerism เนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
จะบอกว่า ก็คิดขึ้นมาเฉยๆครับ
ไม่ใช่ว่า
<laughs> ไม่มีที่มาเลย ไม่มี
อย่าบอกนะ
มัน
เลย
ว่า
แล้วแต่เนาะ
ไปเจอแท่งบิซึมแล้วก็ บวกกับชื่อตัวเองเป็น GunNerism
โอ้โหขนาดนั้นจะไม่ครับก็
อืม
gunner ก็กันเนี่ยนะครับ gunner เนอร์ก็แบบเหมือนเดอร์อย่างเงี้ยครับ gunner
เออ
ลิซึมลิซึมแปลว่าติดงอมแงมอะครับ
อ๋อ ลิซึม
อ๋อ
อย่ามั่ว
อ๋อ ผมก็สงสัย
อันนี้มาคิดที่หลังอันนี้มาคิดที่หลัง
อ๋อเพิ่งได้ไอเดียมันมาตะกี้นี่
ใช่ครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยครับ
<laughs> ครับผมก็ผมขอถามต่อไปนะครับผม
ถ้าไม่ให้อะครับ <laughs> ล้อเล่น
ไม่ถ้าไม่ให้ผมก็ไม่เอาก็ได้โอเค
เออ
อ๋อ
โอ้
ถาม
<laughs> ผมเป็นไม่อะไรอยู่แล้วเออ
เออถามได้ครับถาม
โอเคครับ
นะฮะ
ไอดอลของพี่ GunNerism นี่มีใครมั่งครับผม
ไอดอลเหรอครับ
ไม่ต้องเป็นนัก
จริง
cast เกมก็ได้นะ
ไอดอลอะค่ะไอดอล
ไม่ต้องเป็นคณะ cast เกมนั่นแหละครับผมชอบพี่เต๋อครับ
พี่เตอร์
เออ
<laughs> พี่เต๋อดอกสะเดา <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เต๋อเต๋อฉันทวิชช์ครับผมครับก็
อ๋อครับผมเป็นไอดอล
อ๋อ
อ่า
ดวงใจไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอดูจากดูกวนมึนโฮปุ๊บโอ้โห love เลยครับไอดอล
เอาไปเลยฮะ7 ดาว
อ๋อเขาจะไปเดาเขาด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs>
บ้าเหรอ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้น
ผมขอถามว่า ตอนแรกนะครับขอตั้งแต่ประวัติการเป็น caster เลยตั้งแต่ตอนแรกเลยอะทำไมอยู่ดีถึงมาเป็นนัก cast เกมครับ
นัก cast เกมตอนแรกผมก็ดูครับดูชาวบ้านเขาดูคุณเอกดูลุงพีดูทุกคนนะครับ ดูมาหลายคนแล้วทีนี้ก็เออแม่งอยากลองบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยลองทำดูครับ แค่นั้นแหละครับ
โอ้โห
โอเคค่ะ
<laughs> ง่ายปะง่ายปะ
ก็เลยลองมาทำไม่มีอะไรมากนะ
ก็ก็ ก็เห็นว่ามันสนุกดีไงครับ
ไม่มีอะไรมาก
พี่ทำได้กี่ปีแล้วฮะ
เพราะแบบ โอ้ยยังไม่ถึงปีเลยครับประมาณ 7 เดือน
ยังไม่
ยังไม่ถึงเหรอ
โอ้โห
ประมาณ7 เดือนได้
โอ้ sub เป็นเจ็ด sub ตั้ง7,000เลยนะ
มันก็ได้ความช่วยเหลือจากหลายๆคนนั่นแหละครับก็ไม่ใช่ก็ด้วยฝีมือตัวเองบ้างเล็กน้อยแล้วก็คนอื่นด้วยครับ
อ๋อ
อืม
ผมก็รู้จั
พูดถึงการช่วยเหลือ
กหลายคน
ยอมแพ้เลยอะ
พูดถึงการช่วยเหลือจากหลายๆคนนี่แสดงว่า caster ที่เป็นเพื่อนนี่ของพี่กันนี่เยอะมากจากดูจากการ
ก็
cast เกมเนี่ย
ครับตอนแรกผมก็มาคนเดียวแหละครับก็ทำคนเดียวเหงาๆประมาณเดือนหนึ่งก็ได้มา100
อ่ะ
sub <laughs> แค่เดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งร้อยซับ
เดือนหนึ่งก็นานอยู่นะ <laughs> แล้วทีนี้ปุ๊บผมก็เริ่มรู้จักแบบรู้จักพี่วอฟกีน เก่งต้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักมาเรื่อยๆครับแล้วผมรู้จักหลายคนเพราะผมชอบไปคุยกับเขาไปทั่ว
อืม
<laughs> ครับก็เลยเออก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน คือเหมือนแบบก็เล่นเหมือนเล่นเกมกับเพื่อนเงี้ยครับมันก็เล่นกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ cast กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออคนก็รู้จักผมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั้ง น่าจะประมาณนั้น
อ๋อ
ด้วยส่วนหนึ่ง
อื
ครับผม
ม
ผมขอถามว่าในนิยามของพี่กันน่ะ caster เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรครับ
Caster เลยครับมีความหมายว่าอย่างไรอ่ะ อย่างไรวะก็น่าจะเป็นแบบประมาณแบบว่า เป็นคน entertainer คนหนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
คุณ
มอบสาระหรืออาจจะไร้สาระหรือมอบความสุขให้คนดูอะไรเงี้ย
คืนความสุขให้ประชาชนนะคะ
ใช่ครับ
คสชมาเอง
อย่าร้อง
ประยุทธ์เลย <laughs> ไม่ใช่
อย่าร้องอย่าร้อง
เดี๋ยวติดคุก
<laughs> แล้วเดี๋ยวเสียงเพลงก็มานะฮะ
นั่นไง
เออใช่เนี่ย6 โมงแล้วเนี่ย
<laughs> ผมขอถามว่าคลิปแรกครับเกมแรกคลิปแรกเลยอะที่ cast ชื่อคลิปว่าอะไรเกมอะไรครับ
โอ้ชื่อคลิปว่าอะไรเหรอ ชื่อคลิปว่าอะไรนี่ผมจำไม่ได้เลยครับแต่เป็นเกม Dead Island Riptide อะครับผม วิ่งเข้าไปโดนอีกเวรกรรม โอเคไม่เป็นไรครับ ของงี้เรามีพลาดกันได้นะฮะ เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนที่มหาลัยครับ
Dead Island
อืม
ก็แล้ว cast เลยเหรอ
ก็แคสเลย <laughs> อัดเลย
เออก็แคสเลยแหละ
ตอนนั้นยังเขินอยู่เลยครับยังพูดแบบสวัสดีครับผม GunNerism ครับวันนี้จะมาเล่น ยังอารมณ์นี้อยู่เลยครับยังพูดไม่ลื่น
แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้กรีดการ์ดเป็นพิเศษ
อันนะ
<laughs>
<laughs>
ผมขอถามว่าจุดเด่นพี่กันคิดว่าจุดเด่นของตัวเองในการ cast เกมเนี่ยคืออะไรครับ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่ผมฟังมานะครับเขาก็จะชอบตรงที่พวกคนดูผมนะจะชอบตรงที่ผมแบบหัวเราะมั้งกรี๊ด
เอิ่ม
<laughs> ประมาณนั้นแหละครับ
หัวเราะ
อ๋อ
หัวเราะ
ฮา
ตรง
กรี๊ด
ฮา
แล้วก็บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะอารมณ์ประมาณนี้เพราะหาสาระจากผมไม่ค่อยมีนะ
<laughs>
ค่ะไม่มีอยู่จริง
ก็ จุดเด่นก็คือไอ เสียงร้องตอนเจออะไรอย่างเงี้ยงั้นพี่กันน่าจะประมาณ cast เกมผีน่าจะเยอะหน่อยหรือเปล่า
ช่วงแรกจะชอบ cast เกมผีมากเลยครับตอน channel เก่าอะไรเงี้ยก็จะ cast เกมผี
พอหลังๆก็ไม่อยากจะ cast แล้ว
ใช่หลังๆก็ รู้สึกเริ่มไร้สาระเพราะเริ่มทำงานเนะครับพอเริ่มทำงานปุ๊บเราก็จะไม่มีเวลาแบบมานั่งแปลนั่งอะไรเงี้ยก็เลยเออทำไร้สาระเลยแล้วกัน
<laughs>
ก็จะมีบ้างก็
ลักษณะ เออ
มีเกมที่แบบว่าต้องแปลต้องอะไรเงี้ยที่มีสาระบ้างมาแทรกๆบ้างอะไรเงี้ยอย่างลูเซียนก็เพิ่งจบไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อใช่ใช่
นะฮะ
ก็พอมีสาระบ้างแต่ก็ไม่มีสาระ
แล้วข้อเสียของพี่กันที่ทำให้มีแบบ dislike น่าจะมีเนาะ
<laughs> ก็ มีอยู่แล้วครับ
มี
ข้อเสียของผมเหรอ ก็อาจจะโวยวายนั่นแหละครับมันก็มีทั้งคนที่ชอบทั้งคนไม่ชอบบางคนก็ชอบแบบว่าเอ้ยแม่งกรีดการ์ดโอ้ยเสียงดังโอ้ยเฮฮาแต่ว่าบางคนก็แบบว่าโอ้ยมึงอะไรของมึงมามากรีดการ์ดอะไรหัวเราะอะไรเสียงดังอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็แล้วแต่มุมมองคนมากกว่าผมว่านะอืม
นะฮะ
ครับผม
ใช่
ผมขอถามว่าคลิปที่คนดูมากที่สุดวิวเยอะที่สุดครับ คลิปอะไรฮะ
<laughs>
คลิปอะไรอยู่
เมา เมาเมาโยเฟนเนี่ยครับ
ไอ้งงอ่ะ
เหลือเวลาอีกเยอะแหมไม่ต้องกลัวหรอกต้องรีบ
ไม่ได้เดี๋ยวจบเกมเร็ว เอ้ยดีจับแล้วดีจับแล้วเอาอะไรไปเดีย W
เมาโยเฟนกับคุณต้าโนเนมครับผม
ผมรู้เลยว่าทำไม
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ก็นั่นแหละผมก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมถึงมีไลท์ไลท์หนึ่งมาช่วยผม
มัน <laughs> เปิดไปดูยูแคท ผมก็รู้จักพี่กันเพราะยูแคทด้วยนิดนึงนะฮะ
โอ้ครับ
อืม
ตอนสมัยเป็ดอะนะครับ
<laughs>
อืม
พี่กันนี่ทำอยู่กับ
คือตอน อะ
partner ใครครับ partner คือ
อ๋อเพิ่งเข้าเมื่อวันนี้เลยครับเข้าแบบล่าสุดวันนี้เลยครับ
อ้าว ล่าสุดเลยอะฮะ
ใช่
นะครับ
เข้าเคิร์ดครับผม
เคิร์ด ไม่รู้จักกัน
ใช่ เคิร์ดเคิร์ดนะครับเคิร์ด
ค่ายไหนวะเนี่ย
ผม ใครไหนอะ
ใช่เดียวกับคุณแป้งจีบิง หรือว่าใครอีกอะผมไม่ค่อยรู้
ไม่รู้สิ
อืมไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่
ได้มันได้ค่าตอบแทน ได้ค่าตอบแทนเยอะอยู่
แสดงว่าเป็น ดังเหมือนกันใช่ไหมค่ายนี้แต่ผมก็ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักอะ
ก็ยังเหมือนจะยังใหม่อยู่นะฮะเหมือนจะยังใหม่อยู่แต่ก็น่าจะพอมีชื่อเสียงเพราะมันให้90มัน
<laughs>
โอ้
<laughs> ใช่ เข้าเองไม่ได้สักบาทเลย
ครับผม
ครับ
แล้วแนวเกมที่พี่กันชอบมากอะฮะแนวเกมไหนเลยฮะ
ฮอ r รอวันเทีย
ถ้า เออ <laughs> วันเดียว
Horror
ผมก็ชอบโฮโลนะครับโฮโลนะครับปกติก็ชอบโฮโลที่สุดแล้วครับแล้วรองลงมาก็จะเป็นพวกแบบว่า ไม่รู้ดิครับก็เป็นเกมแบบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยแหละครับผมชอบแต่ว่าผมแปลไม่ออก
<laughs>
<laughs>
โอ้
ก็ช่วงแรกๆก็กำลังฝึกนะก็แปลคล่องขึ้นแต่หลังๆมาไม่ได้ทำเลยครับเพราะว่าทำงานไงก็ไร้สาระอย่างเดียว อืม
แล้วเกม Horror ที่ชอบมากที่สุดฮะ
ของเราจากที่เล่นมาใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลย
ผมชอบไอ้เนี่ยครับผมชอบ Daylight นะครับไม่รู้ทำไม
โอ้โห
อืม
<laughs> เพราะมันแบบมันเหมือนมันหลอกมันทำ sound อะไรอย่างเงี้ยมันเออมันดูน่าตกใจที่สุดดูสมจริงดี ครับ
โอเคครับแล้วการ cast เกมเนี่ยมีผลต่อชีวิตจริงของเราอย่างไงครับ
อ่าฮะ
มีผลต่อชีวิตจริงอย่างของเรายังไงอะ
ครับผม
ผมนี่มีผลอย่างมากเลยครับตรงที่ผมไม่อยากทำงาน
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> พูดจริงๆนะพอ
สุดยอดเลยค่ะ
คือผมมาเล่นมาทำ cast เกมเนี่ยครับประมาณตอนปีสี่ก่อนจบใช่ป่ะคราวนี้ปุ๊บก็แบบพอมาทำงานปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับมันรู้สึกแบบ เฮ้ยทำงานเวลาน้อยนอนก็ต้องนอนเร็วอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนนี่นอนเกือบเช้าทุกวันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบ เซ็งอะครับก็เลยแบบก็มีความเครียดเหมือนกันนะแบบว่า แม่งเบื่ออยากไม่อยากทำงานอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องทำไงไม่งั้นไม่มีแดก
โอ้โห
โอ้
<laughs> ใช่ก็เออแล้วพอตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วครับก็แบ่งเวลาเอาครับ
ตะกี้พูดถึงข้อเสียไปผมลืมพูดถึงข้อนี้ไปฮะคนที่ด่าเราครับรู้ตอนแรก
อ๋อช่วงเด็ดเลยนะนี่คำนี้
ๆเออใช่ ตอนแรกๆคิดว่าเป็นไงครับคนที่ด่าเรานี่ น่าจะตอนแรกน่าจะแบบเฮ้ยอะไรวะมาด่าเราทำไมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ก็ถ้าโดนด่าก็รู้สึก fail อะครับมันก็ fail ทุกคนแต่ว่า ก็ลองดูครับดูดีๆว่าถ้าเกิดเขามาแบบว่าเฮ้ยไม่มันช็อตนะแบบว่ามันน่ารำคาญอะไรเงี้ยโอเคเราผิดใช่ไหมเราก็ปรับปรุงได้เงี้ยแต่ถ้ามาถึงปุ๊บกากว่ะเอ้าอะไรวะ
อืม
<laughs> ก็งงเลยครับว่าทุกคนมันต้องเล่นเกมเก่ง
<laughs>
ผมนี่นั่งอึด
หรือเปล่า เออผมก็ผมว่าผมคือในมุมมองผมก็คือเนี่ยที่มาทำตรงนี้ก็คือเล่นให้มันมีความสุขให้มันแบบให้คนอื่นเขาหัวเราะได้ไม่ใช่แบบว่ามาโชว์ฝีมือครับประมาณนั้น
ผมขอสามคำให้กับคนที่ด่าหน่อยฮะ
ขอสำคัญให้กับคนที่ด่าเลยครับ <laughs> อ๋อ อย่าให้คิดดิโอ้ยคิดไม่ทันเอ
<laughs>
ให้เวลาให้เวลา
อ
สิบวิสิบวิ
กินข้าวยัง
โอ้โห
ฮะ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยว ไม่เป็นไรครับกินข้าวยังนะก็ถามกลับไปด้วยความเป็นห่วง
โอ้
กลัวไม่มีปากกินข้าว <laughs> ไม่ใช่โอ้โห
โอ้อืม
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นเออ
ผมเดี๋ยวเนี้ยพี่กัน cast กับพี่เคนเคซี่บ่อยมากเลยขอถามความเป็นมาหน่อยว่าเจอกันได้ไงครับ
อ๋อเคนเคซี่ใช่ไหมครับผมไม่อยากจะเผา
โอ้โห
<laughs> ก็ประมาณว่าตอนแรกก็ผมว่ามีไลน์เขาอยู่เพราะว่าวันนั้นเขาแจกไลน์ไว้ยผมก็ add ไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทักอะไรหรอกครับเราประมาณว่าผมก็มาคุยกับเพื่อนใน Skype เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันอย่างเงี้ยก็คือจะมีไอต้าโนเนมกับคุณเก่งไมเมทัลไทยแลนด์ cast เกมมั่วครับก็คุยกันแล้วก็พูดประมาณว่าไอ้เก่งเนี่ยมันรู้จักขวัญไงก็พูดว่าเออขวัญอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพี่ก็เลยแบบเอ้ยลองทักดูดีกว่าก็เลยลองทักไลน์ไปแต่ตอนนั้นใช้รูปต้นไม้เขาไม่ตอบครับ
<laughs>
<laughs>
รูปต้นไม้
<laughs> รูปหน้าตัวเอง <laughs> เขาก็เลยตอบ เพราะว่าแบบไม่ก็คือแบบเราดูโตหน่อยไงอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกมันเป็นรูปต้นไม้อาจจะเป็นแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ย เออเขาก็เลยไม่คุยด้วยไงครับเพราะว่า คือผมเข้าใจเรื่องหนึ่งก็คือแบบว่าเรื่องเวลาแบบมันบางทีมันจะมีเด็กทักมาอย่างเงี้ยแต่คุยไม่รู้เรื่อง มี <laughs> มีเยอะ
โอ้
อ๋อ
เพราะว่าแบบเขาจะคุยแบบงงๆอะครับเวลาเป็นเด็กแบบ10 ขวบอะไรเงี้ย
สกิลปากเด็กน้อย
ใช่จะคุยกันงงๆหน่อยแต่ผมก็พยายามตอบทุกคนแหละครับ
ตอนที่ขอถามความรู้สึกนะครับตอนที่ได้5,000 Subscribe ตอนแรกๆเลย
อ๋อตอนแรกผมหวังแค่100 <laughs> แล้วตอนนี้เราก็เริ่มมาหลักหวังพันแล้วก็บอกกับเพื่อนว่า1,000เนี่ยเดี๋ยวกูปิดซอยเลี้ยงเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้เลยพันมาแล้วแกล้งลืม <laughs> แล้วก็ได้
<laughs>
<laughs>
พันมันก็รู้สึกดีใจครับที่โอ้โหมันไม่นึกว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ได้แต่ว่า เออเราก็เต็มที่ก็รู้สึกดีที่โอเคยังมีคนที่แบบว่าเออมาติดตามเราแล้วก็ชอบผลงานเราครับ
ครับผม ผมขอถามโปรเจกต์นะฮะโปรเจกต์ตอนนี้ที่กำลังจะเริ่มใหม่แล้วก็กำลังจะทำยังทำอยู่แล้วก็เริ่มใหม่มีโปรเจกต์อะไรจะบอกไหมฮะ
ครับ
คือที่จริงเกมค้างผมก็เยอะแยะไปหมด
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ก็มี Minecraft นั่นแหละกับขวัญกับคุณเป้ทักซิโดครับแล้วก็ขวัญกับเคซี่ก็เรื่อยๆครับส่วนใหญ่
อ๋อ
Minecraft มันก็ชิวๆอะครับก็เลยเล่นกันไปเรื่อยๆ ส่วนโปรเจกต์ใหม่ที่จะเป็นเกมแบบว่า Steam อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมองๆอยู่ครับยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไร
มอง
ฟาคายนี่พี่ไม่เล่นเหรอ
โอ้โหไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้โห
อืม
เออเล่นเล่น
ฟาคาย Assassin's Creed นี่ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปล่อยให้เป็น
มาก่อยเบย
หน้าที่ของเพื่อนผมแล้วกัน
<laughs> เพื่อนเพื่อนพี่กันนี่ cast กันแล้วนะ Assassin's Creed นะแต่
ใช
Far Cry นี่
่คุณหนก
ยังไม่เห็นเนาะ รู้สึกจะยังไม่เห็น
ยังไม่มีมีแต่คุณเจมาเอ็งเจซีจี
กินมาม่าอยู่ไง
แบบว่า
<laughs> มามา
<laughs>
ไลเยอร์
เกี่ยวอะไรกับมามา
อะไรเยอะ
อ๋อเริ่มเล่นกันละ ขอถามความสำเร็จนะฮะอนาคตจริงๆตอนนี้คือตอนตั้งแต่เด็กอ่ะพี่กันอยากเป็นอะไรครับผม
อยากเป็นไรนะครับอยากเป็นไรเหรอ ผมอยาก ผมอยาก ไม่เห็นจะอยากเป็นอะไรสักอย่างเลย
เอา
นี่ฮะ
เป็นคนพออย่างนี้เหรอคะ
ตอนเด็กอยากเป็นผู้ใหญ่ครับตอนเด็ก <laughs> อยากทำงาน
อยากเป็นผู้ใหญ่
พอเป็นผู้ใหญ่ก็อยากเป็นเด็ก
หาตังค์ แต่ตอนเนี้ยอยากเป็นเด็กมาก
<laughs>
เออ
เพราะเด็กแบบสบายชิวๆชิลที่สุดเลย
เป็นเรื่องจริงไม่อิงนิยาย
ใช่เรื่องจริงเนี่ย แสดงว่าแก่เหมือนกันนะแค่อะไรอะไรเยอะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เด็กกว่าผมอีกอ่ะ
อ๋อเหรอผมนึกว่าแก่
อิ๊ว
เหมือนรู้เหมือนรู้
แล้ว
ตอนนี้ก็อยากเป็นเด็ก
Subscribe ที่ตั้งเป้าไว้ครับเท่าไหร่อะ
ที่จริง
หลังจากพันมาแล้วเนี่ย
ที่จริงผมเฟลอะ <laughs> ที่จริงสิ้นปีนี้ผมอยากได้ 10K
โอเคหนึ่ง
แต่
อ๋อ
หมื่น
แต่ไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ ก็เรื่อยๆครับก็ไปเรื่อยๆก็ทำไป
ปีหน้า
หาตั้ง 3,000ซับเอง
เรื่อยๆตอนนี้ <laughs> ตอนแรกผมก็ตั้งไว้แบบว่าเออสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเรื่อยๆมากกว่าครับเพราะว่ามันเหมือนกดดันตัวเองมากกว่าอืมก็เรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
อืม
จะเห็น
ครับ
caster ส่วนใหญ่ก็ตั้งเป้าหมายสูงๆกันไว้หมดเลยนะ
ครับ
อย่างคนที่สัมภาษณ์ไปทั้งสองคนเนี่ยเขาตั้ง50,000กับ100,000กันนะฮะ
ก็ถ้าถึงจุดนั้นได้ผมก็จะดีใจครับ
นะฮะ อืม
<laughs> เป็นจุดที่สูงเหมือนกัน
ก็ ใช่ก็อยากได้โล่มาแบบถ่ายคู่บ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ไอไอ silver อะไรนั่นใช่ไหม
เข้า YouTube
ใช่
โอเคครับฝากถึงคนดูที่ติดตามเราหน่อยดีกว่าครับผมจะจบแล้ว
ครับไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวันที่ 18 เมษายนตั้งแต่ channel เก่านะครับแล้วก็มี channel ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ยังติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาร่วม 7 เดือนแล้วครับโอ้โหมันเป็นความสำเร็จที่ผมไม่คิดมาก่อนว่าจะได้รับนะครับไงก็ขอให้รักกันต่อไปนะครับจุ๊บๆ
โอ้
เออจุ๊บจุ๊บด้วย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่กัน GunNerism ที่มาให้พวกเราสัมภาษณ์นะครับผม
นะฮะ
แล้วก็อย่าลืม Subscribe Like Share Channel Aqualize Wall นะครับผมตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะฮะ
มาเหยื่อทีวีด้วยนะ
แล้วก็ ไลค์ทีวีด้วย
อืม
ได้เห็น
ใช่ครับผม แล้วก็ติดตาม คลิปต่างๆได้ที่ Fan Page Aqualize Wall นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรามีกลุ่มใหม่ กลุ่ม caster ใหม่แล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้ว่ามีใครบ้างนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็กลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืม Subscribe Like Share นะครับพูดอีกรอบแล้ว โอเคครับเจอกันปีหน้าชาติหน้าเดือนหน้าครับสำหรับวันนี้
นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ